นิทานเซ็นสอนใจเรื่องทางเดินที่หายไป เคนจิยืนอยู่เบื้องล่างของเชิงเขา เส้นทางแคบ ที่ทอดยาวขึ้นไปบนยอดเขา เคยเป็นถนนสายสำคัญที่เขา และมิโฮ เดินจับมือกันครั้งแรก เส้นทางนั้นเต็มไปด้วย ภาพความทรงจำสดใส และเสียงหัวเราะหวานๆของหญิงสาว ราวกับทุกก้าว ที่เคยเดินเคยสัมผัส จะยังคงอยู่ที่นั่น ไม่เคยเปลี่ยนแปลง แต่ตอนนี้กลับกลายเป็น เรื่องเล่าเก่าๆ ที่ร่องรอยเริ่มเลือนหาย สีของจดหมายที่เขาถือเริ่มซีดจางตามกาลเวลา ราวกับเวลาที่ค่อยๆ ลบเลือนความชัดเจนของอดีตลงไปทีละน้อย เคนจิ สูดลมหายใจลึกๆ เขาต้องการจะบอกความรู้สึกที่เก็บกดมานาน อยากจะบอกมิโฮ ให้รู้ว่าเขายังรักเธอ แม้ว่าจะผ่านมานาน หลายปีแล้วก็ตาม คราวนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอ หายไปจากใจอีก เขาพึมพำกับตัวเอง ก่อนจะก้าวเท้าขึ้นสู่ทางเดิน ที่คุ้นเคยด้วยหัวใจ ที่เต็มไปด้วยความหวัง และความกล้า เมื่อเคนจิเดินไปจนถึงครึ่งทาง เส้นทางที่เคยมั่นคง กลับไม่อยู่ตรงหน้าอีกต่อไป ก้อนหินขนาดใหญ่ ที่ถล่มลงมาจากพายุ เมื่อคืนปิดกั้นเส้นทางจนหมดสิ้น เขายืนชะงักกลางทาง ท่ามกลางความเงียบที่หนักหน่วง ความพยายาม หาทางอ้อมของเขาพาให้เขา เดินเข้าไปในป่าทึบ ซึ่งเต็มไปด้วยหนามและกิ่งไม้ที่พันกันแน่น เขาเคาะกิ่งไม้พยายามแหวกทาง แต่ทุกเส้นทางกลับนำไปสู่หน้าผาสูงชัน หรือป่าไร้ทางออก ดวงอาทิตย์ค่อยๆ ลับขอบฟ้า ความมืดเริ่มเข้าปกคลุม เคนจิรู้สึกถึง ความหวังที่ค่อยๆ ริบหรี่เหมือนเปลวไฟ ที่กำลังจะดับลง แต่ในความมืดนั้น เขาก็รู้สึกถึง ความเงียบสงบ บางอย่างที่คอยดึงเขาไว้ ไม่ให้ใจของเขาจมดิ่งลงสู่ความสิ้นหวังทั้งหมด เมื่อคืนลมพัดแรงและหนาวเหน็บ เสียงก้าวเท้าเบาๆ ดังขึ้นจากความมืด เคนจิหันไปพบ ชายชรารูปหนึ่ง ใบหน้าของพระธุดงค์สูงวัยนั้น เต็มไปด้วยความสงบสุขุม และสายตาที่ลึกซึ้ง เจ้าทุกข์ใจเพราะอะไร พระถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล และเต็มไปด้วยเมตตา เคนจิไม่อายที่จะเปิดใจ เล่าทุกอย่างอย่างซื่อสัตย์ ทั้งความรักที่เคยมี ความเจ็บปวด จากการสูญเสีย และความพยายามสุดท้าย ที่จะบอกความรู้สึก พระฟังอย่างตั้งใจ ไม่มีการตัดสิน ไม่มีคำตำหนิ ทว่าคำพูดของพระกลับเต็มไปด้วยพลัง ที่ทำให้ใจของเคนจิ เริ่มสงบลง พระนั่งลงข้างเคนจิ ชี้ไปที่ทางเดินที่ถูกบดบัง ด้วยก้อนหินใหญ่ และพุ่มไม้หนาแน่น เจ้าเห็นไหม เส้นทางที่เจ้าคิดว่าหายไปนั้น อาจไม่ใช่เพียง แค่การสิ้นสุดของทางเดิน แต่เป็นสัญญาณของชีวิต ที่ให้เจ้าหยุดและมองในใจตัวเอง เคนจิจ้องมองด้วยความงุนงง พระพูดต่อด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแต่หนักแน่น บ่อยครั้งที่เรายึดติดกับอดีต และความทรงจำ จนลืมถามตัวเองว่า เรารักสิ่งนั้นจริง หรือเพียงติดอยู่กับภาพลวง เส้นทางที่หายไป อาจเป็นโอกาส ที่ชีวิตมอบให้เราได้เลือกก้าวเดินใหม่ ด้วยความเข้าใจ และความรักที่แท้จริง เคนจิหลับตา ค่อยๆ ดำดิ่งลงในความคิดและความรู้สึก เขารับรู้ถึงความจริงที่ถูกปิดกั้นมานาน เขาไม่ได้รักมิโฮในแบบที่แท้จริง แต่รักภาพในอดีตที่ไม่อาจกลับคืนมา น้ำตาไหลรินจากดวงตา เมื่อเขาเริ่มปล่อยวาง ความยึดติดกับอดีต อุปสรรคที่ปิดกั้นทางเดิน กลับกลายเป็นกุญแจ ที่เปิดประตูสู่การยอมรับ และรักตัวเอง เคนจิสัมผัสได้ถึงความสงบ และอิสระที่เกิดขึ้นภายในใจ อิสระจากความทรมานของอดีต และความหวังที่จะเริ่มต้นใหม่ เมื่อรุ่งเช้าสาดแสงอ่อนๆ ลงบนผืนดิน พระธุดงค์ยื่นกิ่งไม้เล็กๆ ที่งอกงาม และเขียวชอุ่มในมือให้กับเคนจิ กิ่งไม้เล็กนี้เติบโตบนทางเดิน ที่เจ้าคิดว่าหายไป นั่นคือเครื่องเตือนใจว่า อุปสรรคและการสูญเสีย ไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นบทเรียน ให้เราเติบโตและพบทางใหม่ เคนจิจับกิ่งไม้นั้นด้วยมือที่มั่นคง ใจของเขาเต็มไปด้วยความเข้าใจ และความหวัง ขอบคุณสำหรับบทเรียน และการเตือนใจ เขากล่าวอย่างตั้งใจ พร้อมกับเริ่มเดินกลับลงเขา ด้วยใจที่เปิดกว้าง และเบิกบาน หนึ่งเดือนหลังจากนั้น เคนจิได้รับจดหมาย ฉบับหนึ่งจากมิโฮ จดหมายเล่าเรื่องราว การพบพระธุดงค์ผู้สงบในป่า และบอกว่าเหตุการณ์นั้น เหมือนเป็นสัญญาณ ชี้นำให้เธอกล้าติดต่อเคนจิอีกครั้ง เคนจิวางจดหมายลงบนโต๊ะ ดวงตาของเขาเปล่งประกาย ด้วยความสงบและมั่นคง เขาหันไปมองกิ่งไม้เล็กๆที่กำลังแตกยอดใหม่ ในกระถางบนหน้าต่าง สัญลักษณ์แห่งการเติบโต และการเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริง ทางเดินที่หายไป นำพาฉันกลับมาหาตัวเอง และเปิดทางสู่ชีวิตใหม่ ที่เปี่ยมด้วยความรักและความเข้าใจ แล้วเขาก้าวออกไปข้างหน้า ด้วยหัวใจที่พร้อมรับทุกบทเรียนของชีวิต ข้อคิดสอนใจ อุปสรรคในชีวิต มักซ่อนบทเรียนที่มีค่าไว้ภายใน การเดินทางกลับเข้าหาตัวเอง สำคัญกว่าการเดินทางตามหาคนอื่น ความยึดติดกับอดีต อาจปิดกั้นการเติบโตในปัจจุบัน บางครั้งเส้นทางที่หายไป คือการเปิดโอกาสให้พบเส้นทางใหม่ นิทานเซ็นสอนใจเรื่อง น้ำหนึ่งขัน โทชิโอะเด็กชายวัยสิบสองปี ผู้มีหัวใจกล้าหาญ ได้ออกเดินทางจากหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมป่าหนาทึบ เพื่อไปยังเมืองใหญ่ ซึ่งอยู่ห่างไกลหลายวันการเดินทาง ด้วยความหวังว่าจะนำยาสมุนไพรล้ำค่าที่สุดที่เขามีไปให้มารดา ที่กำลังป่วยหนักและอ่อนแรง แม้ร่างกายของเขาจะเล็กแต่ความรักที่มีต่อแม่ ยิ่งใหญ่เกินกว่าใครจะคาดคิด แสงแดดแผดเผา จนผืนทรายเหมือนลุกเป็นไฟ ท้องฟ้ากว้างไกล ไม่มีเมฆหมอกใดๆ มาบังความร้อน ความร้อนทำให้เหงื่อไหลอาบหน้า และลำคอแห้งผาก ทุกย่างก้าวบนพื้นทราย ร้อนระอุเหมือนเดินบนเตาไฟ แต่เขาก็ไม่ยอมถอย ในใจเขาย้ำเตือนตัวเองว่า อีกแค่สามวัน ต้องไปให้ถึงบ้านแม่ให้ได้ ความหวังนี้เป็นดั่งเชื้อเพลิง ที่ผลักดันให้เขาก้าวเดินต่อไป แม้ลมหายใจจะเริ่มถี่ และมือที่ถือกระเป๋าสั่นเทา แต่โทชิโอะก็ยังไม่ยอมแพ้ ในวันที่ร่างกายแทบจะหมดแรง เหมือนว่าโชคชะตาจะเข้าข้าง โทชิโอะเห็นเงาของกระท่อมไม้เล็กๆ ตั้งอยู่โดดเด่น ท่ามกลางทะเลทรายแผดเผา ราวกับโอเอซิส ในความว่างเปล่า เขาเดินลากเท้าที่บวม และเป็นแผลไปอย่างช้าๆ ประตูไม้เก่าคร่ำคร่าที่ดูเหมือน จะขาดใจได้ทุกเมื่อเปิดออก โดยหญิงชราที่มีดวงตาอ่อนโยน เต็มไปด้วยความเมตตา และความเข้าใจ เข้ามาเถอะลูก เธอเอ่ยด้วยเสียงนุ่ม เหมือนสายลมเย็น ที่พัดผ่านทะเลทรายอันร้อนแรง โทชิโอะรู้สึกเหมือนได้พบบ้าน แม้ว่าจะเป็นเพียง กระท่อมหลังเล็กๆ ความอบอุ่นในร่มเงานั้น เปรียบเสมือนการโอบกอด ที่เขารอคอยมานาน แค่เพียงได้พักพิงใต้หลังคานั้น น้ำตาแห่งความอ่อนล้าก็เริ่มไหลซึม หญิงชราเชิญให้โทชิโอะนั่งลงบนม้านั่งไม้ที่เย็นฉ่ำ ท่ามกลางความเงียบสงบที่แตกต่างจากเสียงลมร้อนที่ยังคงกระหน่ำอยู่ข้างนอก เธอนำขันไม้โบราณที่ขัดเงาจนสวยงามออกมา เติมน้ำสะอาดจากหยึกดินเผาอย่างระมัดระวัง น้ำในขันสะท้อนแสงแดด จนประกายเป็นประกายสีฟ้าใส โทชิโอะคว้าขันน้ำขึ้นมาดื่มอย่างกระหาย ปากแห้งผาก และลำคอแห้งเหือด ทำให้เขาดื่มรวดเดียวหมดขัน หญิงชรา วางมือบนไหล่เขาอย่างแผ่วเบา เสียงของเธอเต็มไปด้วย ความรักและความเข้าใจ ช้าๆลูก ร่างกายที่ขาดน้ำมานาน ต้องค่อยๆ รับน้ำกลับเข้าไป อย่าดื่มรวดเร็วเกินไป มันจะทำให้เจ็บป่วยได้ แต่โทชิโอะยังเด็กเกินไปที่จะเข้าใจ เขายังคงร้องขออีกครับ อีกครับ ด้วยความอยากดื่มน้ำจนเต็มอก หญิงชราหัวเราะเบาๆ อย่างเมตตา เธอรับขันไปเติมน้ำใหม่ จากหยึกดินเผาอีกครั้ง แต่คราวนี้หยิบน้ำแข็งก้อนสุดท้าย จากถังไม้ใส่ลงไปในขัน น้ำแข็งละลายอย่างช้าๆ ในความร้อนของทะเลทราย เสียงน้ำหยดเบาๆ ดังขึ้นเหมือนเสียงเวลาที่ผ่านไปอย่างไม่รีบร้อน ลูกจ๋า เจ้ารู้ไหมว่าทำไมแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว จึงไม่ทำให้เราเย็นสบาย เท่าหยาดน้ำค้างยามเช้า หญิงชราถาม พร้อมกับส่งขันน้ำให้โทชิโอะ โทชิโอะมองน้ำในขันอย่างสงสัย เพราะสิ่งที่มีค่าจริงๆ มักต้องใช้เวลารับรู้และสัมผัส เจ้าจึงจะเข้าใจมันได้อย่างลึกซึ้ง เหมือนกับชีวิตและความรัก โทชิโอะค่อยๆ รับขันน้ำไว้ด้วยสองมือ มือที่สั่นเล็กน้อย แสงแดดสะท้อนกับน้ำในขัน ให้ความรู้สึกว่านี่ไม่ใช่แค่น้ำธรรมดา แต่เหมือนมีพลังชีวิตแฝงอยู่ โทชิโอจิบช้าๆ น้ำเย็นชุ่มฉ่ำไหลผ่านริมฝีปาก ลำคอ และเข้าสู่ร่างกาย น้ำหยดเล็กๆ ทุกหยดนั้นเปรียบเสมือน ของขวัญที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน หัวใจเขาเต็มไปด้วยความสงบ และความรู้สึกอิ่มเอมอย่างประหลาด ขอบคุณครับ เสียงของเขาแผ่วเบา เหมือนคำขอบคุณ ที่ออกจากหัวใจลึกๆ ข้าไม่เคยคิดว่าน้ำหนึ่งขัน จะมีรสชาติ และความหมายได้มากขนาดนี้ เขานั่งนิ่ง ฟังเสียงลมพัดผ่านใบไม้แห้ง หยาดน้ำในขัน ได้สอนให้เขาเรียนรู้ว่า ความอดทน และความใส่ใจในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ทำให้ชีวิตมีความหมายมากยิ่งขึ้น ก่อนโทชิโอะจะออกเดินทางต่อ หญิงชราหยิบ เหยือกดินเผาใบเล็กๆ ออกมา มันเป็นของขวัญที่ดูธรรมดา แต่เปี่ยมด้วยความหมาย ลูกเอาไปเถิด เธอพูดพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน ของขวัญที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งของ แต่คือความเข้าใจ และบทเรียนที่ลูกได้รับจากน้ำหนึ่งขัน โทชิโอสั่นหัว ด้วยความรู้สึกสำนึกในใจ ข้าคงไม่มีอะไรจะตอบแทนท่านได้ หญิงชราตอบกลับอย่างมั่นใจ การที่ลูกเรียนรู้ที่จะดื่มน้ำอย่างรู้คุณค่า และรู้จักความอดทน นั่นคือการตอบแทนที่มากกว่าของใดๆแล้ว น้ำตาแห่งความกตัญญูไหลรินจากดวงตาเด็กชาย เขารู้แล้วว่าบทเรียนที่แท้จริงของชีวิตนั้น มาจากความเข้าใจ และการรับรู้คุณค่าของสิ่งที่ดูเหมือนไม่มีค่า เวลาผ่านไปหลายปี โทชิโอะกลับมายังทะเลทรายที่เขาเคยเดินผ่านในวัยเด็ก คราวนี้เขาเป็นชายหนุ่ม ผู้เต็มไปด้วยประสบการณ์ และปัญญา กระท่อมไม้หลังนั้น ได้ผุพังลงไปตามกาลเวลา แต่ความทรงจำและบทเรียนที่ได้รับ กลับยังคงอยู่ในใจเขาอย่างไม่มีวันเลือน เขาคุกเข่าลงที่หน้ากระท่อม นำเหยือกดินเผาออกมา รินน้ำอย่างช้าๆ ลงบนผืนทราย เหมือนรดน้ำให้ความทรงจำ และความหมายของชีวิตที่สั่งสม น้ำหนึ่งขัน อาจเปลี่ยนชีวิตคนหนึ่งคนได้ เขาพูดเบาๆ ราวกับว่าคำพูดนั้นเป็นคำสัญญาที่เขาจะไม่ลืมบทเรียนชีวิตนี้ไปตลอดกาล แล้วเขาลุกขึ้นเดินจากไปด้วยหัวใจที่เปี่ยมสุขและสงบ เยือกเย็นเหมือนน้ำหนึ่งขัน ในมือของหญิงชรา ข้อคิดสอนใจ การให้ที่แท้ต้องควบคู่กับการสอนให้รู้คุณค่า สิ่งเล็กน้อยที่ให้ด้วยใจ ย่อมมีค่ามากกว่า สิ่งมากมายที่ให้โดยไม่ใส่ใจ ความอดทนเป็นเครื่องมือสำคัญ ในการเรียนรู้คุณค่าของสิ่งต่างๆ การรับอย่างนอบน้อมคือจุดเริ่มต้นของความกตัญญู นิทานเซ็นสอนใจเรื่อง ข้าวคำสุดท้าย ในหมู่บ้านเงียบสงบ ท่ามกลางทุ่งนาและภูเขา บ้านไม้หลังเล็ก ที่หลังคามุงฟางดูเก่าแก่ แต่ยังแข็งแรง ตั้งอยู่เคียงข้างแปลงผักเล็กๆ ที่ดูแลอย่างพิถีพิถัน โดยคนสองคนมาเนิ่นนาน โชอิจิชายชราผู้เงียบขรึม กับฮานาโกะ ภรรยาผู้ใจดีและสุขุม ทุกค่ำคืน เมื่อแสงตะวันที่เคยสาดส่องจางหาย ฮานาโกะจะก่อไฟใต้เตาถ่าน ด้วยมือที่แม้จะเริ่มเหี่ยวย่น แต่เต็มไปด้วยความทรงจำ ในทุกปลายนิ้ว เธอล้างข้าวเบาๆ เสียงข้าวกระทบขันโลหะ เป็นจังหวะประจำวัน เติมน้ำ วางหม้อบนเตา แล้วเริ่มย่างปลาตัวเล็ก ด้วยความระวังไม่ให้ไหม้ ผักดองสูตรโบราณ ที่เธอหมักเอง เมื่อสามเดือนก่อน ถูกรินน้ำเกลือออก วางเรียงด้วยความเรียบง่าย แต่ดูงดงามในความตั้งใจ เธอจัดลงกล่องข้าวไม้สีเข้ม ที่ผ่านการใช้งานมาหลายสิบปี รอยขีดข่วนบนฝากล่องคือ ประวัติศาสตร์ของการใช้ชีวิตคู่ที่ยาวนาน ทุกเช้า ฮานาโกะจะเดินอย่างช้าๆ ไปยังประตูบ้าน ยื่นกล่องข้าวให้สามี อย่าลืมกินยาด้วยนะ เธอพูดประโยคเดิมทุกวัน ไม่ใช่เพราะเขาจะลืม แต่เพราะมันคือคำว่า รัก ของเธอ คืนนั้น ท่ามกลางลมหนาว ที่พัดกระทบฝาบ้าน เสียงฟืนในเตาหล่อเลี้ยงความอบอุ่นเงียบๆ ฮานาโกะเริ่มรู้สึกถึงอาการ แปลกในร่างกาย มือที่เคยแม่นยำเริ่มไม่มีแรง ตะเกียบหลุดจากมือ และตกลงกับพื้น เสียงนั้นเหมือนสั่นสะเทือนถึงหัวใจ เธอฝืนยิ้ม แต่ในใจเริ่มสั่นไหว สามี เสียงของเธอเบา ราวกับคำสารภาพ ข้าอาจทำให้เจ้าได้อีกไม่นาน โชอิจิที่กำลังเช็ดจอกอยู่เงยหน้าขึ้นทันที เขาเดินเข้ามาด้วยก้าวที่ช้าแต่นุ่มนวล นั่งลงข้างภรรยา แล้วจับมือของเธอไว้แน่น ไม่มีคำพูดหวาน ไม่มีน้ำตา มีเพียงความนิ่ง และแววตาที่สื่อว่า ไม่ต้องพูดอะไร ข้าเข้าใจ เขาลุกขึ้น หยิบผ้าห่มมาห่มให้เธอ และเฝ้าเธอนอน จนแสงตะเกียงหมดลง เหลือเพียงเสียงลมหายใจช้าๆ ที่ซึมลึกเข้าสู่หัวใจของเขา เมื่อมั่นใจว่าเธอหลับ โชอิจิเข้าครัวเป็นครั้งแรกในชีวิต เขามองเตาถ่านด้วยความไม่แน่ใจ หยิบฟืนขึ้นมาทีละชิ้น จุดไฟด้วยไม้ขีดที่สั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะความหนาว แต่เป็นเพราะหัวใจของเขากำลังเต้นแรง เขาเทข้าวลงขัน ล้างเบาๆ พยายามนึกภาพว่าภรรยาทำอย่างไร กี่น้ำที่ล้างถึงจะพอ ข้าวจะนิ่มไหม เขาไม่รู้ แต่มือของเขาทำไปอย่างมั่นคง ราวกับสั่งสมความรู้ จากแววตาที่เคยมองเธอมาทั้งชีวิต ปลาที่เธอเตรียมไว้แช่ตู้ถูกนำมาย่าง กลิ่นไม่ลอยฟุ้งในห้องครัวเล็กๆ แต่เขาก็ไม่หยุด หั่นผักดงอย่างเบี้ยวๆ จัดเรียงในกล่องอย่างงะแต่ใส่ใจในทุกรายละเอียด เมื่อปิดฝากล่อง เขาเขียนกระดาษเล็กๆ วางไว้ข้างในว่า วันนี้เจ้าคือผู้ได้รับ น้ำหมึกในปากกาจางลงเหมือนเวลา แต่หัวใจของเขาชัดเจนเสมอ เช้าวันใหม่มาเยือน พร้อมกับแสงอุ่นอ่อน ผ่านบานหน้าต่างกระดาษ ฮานาโกะลืมตาขึ้นและพบกล่องข้าวที่วางไว้ข้างหมอน กลิ่นควันปลาย่างยังคงอวนในอากาศ เธอค่อยๆ เปิดฝากล่อง ข้าวอาจแข็งไปเล็กน้อย ปลาย่างไม่ตรงหาง ผักดงเรียงไม่สวย แต่เธอไม่สนใจสิ่งนั้นเลย เพราะความรักซึมอยู่ในข้าวทุกเม็ด ราวกับได้ชิมน้ำตาของเขาในอาหารนั้น เมื่อเธอเห็นกระดาษเล็กๆ ที่เขียนไว้ด้วยลายมือแข็งทื่อ หัวใจเธอก็อบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด โชอิจิเข้ามาช้าๆ ในชุดเดิมที่ใส่ทุกวัน ไม่พูดอะไรมาก นั่งลงข้างๆ แล้วพูดเพียงเบาๆว่า วันนี้ข้าจะเป็นคนดูแลเจ้าเอง และในวินาทีนั้น ทุกบทบาทที่เคยมีในชีวิตคู่ ถูกสลับกันด้วยความเต็มใจ ฮานาโกะจับมือเขาไว้แน่น แม้แรงจะไม่มาก แต่ความรู้สึกแน่นลึก เจ้าใส่เกลือมากไปนิดนะ เธอกระซิบยิ้มอย่างอ่อนแรง โชอิจิหัวเราะ ข้าคิดว่าเจ้าจะชอบให้มันเค็มนิดๆ ในวันที่อากาศเย็น พวกเขานั่งกินข้าวคำแล้วคำเล่า เสียงช้อนกระทบกล่องไม้เบาๆ สะท้อนอยู่ในห้องเงียบงัน เหมือนบทเพลงแห่งชีวิตคู่ ที่ไม่เคยขาดตอน แสงเช้าสะท้อนเงา ของพวกเขาสองคนบนพื้นห้อง เส้นริ้วรอยบนใบหน้าคือ ประวัติศาสตร์ของความรักที่แท้จริง ไม่ได้เร้าใจ ไม่ได้หวือหวา แต่มั่นคงและงดงามอย่างที่สุด ไม่มีบทเรียนใดในโลกที่ลึกซึ้งไปกว่านี้ เพราะมันสอนว่า ความรักแท้คือการเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับอย่างรู้คุณค่าในทุกวัน ฤดูใบไม้ผลิปีนั้น ฮานาโกะจากไปอย่างสงบ ใต้ต้นซากุระที่เธอเคยนั่งถักไหมพรมในยามเย็น โชอิจิไม่ร้องไห้ แต่เขาก้มลงกราบเบาๆ ที่หน้ารูปของเธอ และเอ่ยแผ่วเบาว่า ข้าวของข้าจะไม่มีวันอร่อยเท่าเดิมอีกเลย แต่ทุกเช้าเขายังคงตื่นในเวลาเดิม ล้างหน้า แต่งตัว หยิบกล่องข้าวไม้ ที่เธอเคยใช้มาวางไว้บนหิ้งบูชา ไม่ได้ใส่อาหารอีกแล้ว แต่ใส่ดอกซากุระแห้งไว้แทน และทุกวัน เขาจะมองมัน พร้อมพูดกับตัวเองว่า ข้าวคำสุดท้ายของเธอ คือคำที่ข้ายังเคี้ยวอยู่ในหัวใจ ข้อคิดสอนใจ ความรักที่แท้ไม่จำเป็นต้องพูดออกมา แต่แสดงผ่านการกระทำ การเปลี่ยนบทบาทกันบ้าง คือการเติมเต็มความสัมพันธ์ ความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ คือภาษาของหัวใจ การให้โดยไม่หวังผลตอบแทน มักได้รับสิ่งที่มีค่ากว่ากลับคืน ความรักที่ยืนยาว คือการรู้จักเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับ แล้วคุณได้บทเรียนชีวิตอะไรกับตัวเองบ้าง